ขณะนี้ประเทศไทยเรานี้เข้าสู่ระดับ3หรือยัง จากสถานการณ์ที่เราเมื่อวานนี้เราเห็นว่ามีกลุ่มก้อนที่มีการป่วยเป็นกลุ่มถึง 11 คนก็มีคำถามตลอดว่าขณะนี้ประเทศไทยเรานี้เข้าสู่ระดับ3หรือยังแล้วก็มีตัววัดอยู่3ตัวเมื่อไหร่ถึงนะฮะข้อที่1ก็คือให้ดูว่าการระบาดติดต่อในวงกว้างหลายจังหวัดหลายอำเภอหลายตำบลหลายพื้นที่ในวงกว้างนะฮะอันนี้ในวงกว้างเรายังไม่มีนะอันที่2ระบาดติดต่อกันเกิน4ทอดจากนายกไปนายขอหรือใครหลายคนจนถึงกขคง ถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วก็จะ หลังจากนั้นไปเราจะตามยากทางกระทรวงสาธารณสุขโดยผู้บริหารทั้งหมดก็ได้ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยโดยเฉพาะทีมงานทางด้านสอบสวนเฝ้าระวังโรคนี้ก็เราก็พยายามติดต่อติดตามให้ได้มากที่สุดขณะนี้เราก็ยังไม่พบว่ามีการติดต่อถึง4ทอดของการติดต่อนะฮะ ตอนนี้ก็หยุดได้ที่ ทอดที่2เป็นส่วนใหญ่นะฮะที่มาจากต่างประเทศทอดที่1แล้วมาทอดที่2แล้วก็ทอดที่3เนี่ยมีป่าปลายยังไม่พบทอดที่4นะครับข้อสุดท้ายคือ เป็นการระบาดติดต่อกันอย่างรวดเร็วในระยะเวลาสั้นๆอย่างประเทศหลายประเทศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทางยุโรปเขาถึงต้องปิดประเทศเพราะว่าเขา ไปถึงระดับ3อย่างรวดเร็วอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่เนี่ยได้มั่นใจว่าเราทำงานกัน 100% นะมากกว่า 100% นะสิ่งที่เราจะขอร้องพี่น้องประชาชนที่จะช่วยกันเพื่อหยุดยั้งโรคนี้ให้ได้เพื่อไม่ให้มัน ถ่ายทอดไปใน3ข้อที่ผมว่าคือกระจายอย่างหลายพื้นที่ กระจายลงไปหลายทอดคนและกระจายอย่างกว้างขวางอย่างรวดเร็วคือพูดง่ายๆว่าเวลารวดเร็วสถานที่หลายพื้นที่บุคคลคือหลายทอดนะอันนี้คือวิชาการระบาดวิทยา บุคคลสถานที่เวลาซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวชี้วัดนี้เราใช้ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเน้นว่าเราต้องช่วยกัน เราอย่าไปพึ่นอย่าไปตระหนกตกใจว่าขณะนี้ถึงระดับ3แล้วโน่นนี่นั่นแล้วก็ตื่นตระหนกตกใจกันใหญ่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันจะต้องมาดูเป็นพื้นที่พื้นที่ไปว่า หมู่บ้านไหนอำเภอไหนตำบลไหนคอนโดไหนหรือพื้นที่เขตแขวงใดเนี่ยมี3ข้อนี้หรือเปล่าถ้ามีเราต้องรีบเข้าไปจัดการนะทีนี้ผมอยากจะขอร้องพี่น้องประชาชนที่ดูรายการนี้อยู่นะครับว่าต้องช่วยกันข้อที่1ท่านจะต้องมีกรรมการในระดับพื้นที่ขึ้นมานะฮะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเราก็ช่วยกันอยู่ในพื้นที่เราก็มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำบลนะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและอสม ในกรุงเทพเราก็มีอสมเรียกว่าอสสเพราะฉะนั้นท่านจะต้องตั้งกรรมการระดับ ชุมชนขึ้นมา คอนโดนิติบุคคลต้องมีกรรมการมาช่วยดูนะฮะไม่งั้นมันจะหลุดรอดไปทุกคอนโดจะต้องวัดไข้คนจะเข้าคอนโด เข้าเนี่ยเข้าทุกวันนะแล้วก็ต้องช่วยกันตรวจว่าใครป่วยถ้าท่านไม่ช่วยนะ ท่านจะรู้ไประดับ3ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันไกลตัวท่านต้องเอาที่ใกล้ตัวกัน ต้องช่วยกันเฝ้าระวังรวมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ท่านต้องมีกรรมการทุก ชุมชนซึ่งมีอยู่แล้วในกทมมี 2,000 กว่าชุมชนนะและคอนโด ส่วนในตำบลหมู่บ้านก็ขอให้ทำงานกันอย่างจริงจังร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมนะฮะทีนี้อันที่สองคือผมอยากจะขอร้องพี่น้องประชาชน ยกเลิกการเดินทางไปต่างประเทศทั้งหมดณวันนี้นี่เกิน120ประเทศจาก191 192ประเทศ193ประเทศ ของ UN นะฮะตอนนี้ติดไปมากกว่า120ประเทศแล้วนะยกเลิกเดินทางไปต่างประเทศทั้งหมดที่สำคัญมากคือเรื่องช้อนกลางเนี่ยแนะนำว่าถ้ากินข้าวสำรับนะท่านต้องมีช้อน2คันคันหนึ่งตักเข้าปากอีกคันหนึ่งไปตักจากสำรับกลางนะฮะ ช้อนกลางประจำตัว ประเทศจีนเขาใช้มา5ปีแล้วนะช้อนกลางประจำตัวทุกคนต้องมีวินัยเพราะว่าตอนที่เราเอาช้อนกลางตักเนี่ยคนอื่นก็ใช้ช้อนกลางตักมันก็แจกผ่านช้อนกลางที่มือคนกินก็ใช้ช้อนกลางตัวเองตัก อันนี้สำคัญมากนะฮะ ก็ถ้าท่านคิดว่าท่านไปแล้วตรงจุดที่มีการระบาดมาท่านสงสัยว่าอาจจะติดนะ แยกตัวเอง14วันนะขอให้มีวินัยอย่างยิ่ง ยิ่งยวดนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันเพื่อที่เราจะได้ไม่ป่วยทีหนึ่งเยอะๆขณะนี้เจ้าหน้าที่เราทำงานมาหนักมากนะฮะ2เดือนเรามาได้ขนาดนี้เราเก่งมาก เราอยู่ แนวหน้าของโลกนะฮะ เราจะต้องทำให้ได้เราผ่านไปได้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมารับรักษาพยาบาลคนป่วยเยอะๆในเวลาเดียวกันซึ่งเราจะทำไม่ไหวแล้วหลายคนก็จะเสียโอกาสที่ได้รับบริการที่ดีก็ช่วยกันนะฮะ